สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ SIRI IN SWEDEN อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูร้านต้นไม้ที่ประเทศสวีเดนนะคะ Vad heter den där?
Plantagen.
พันถ่อกันนะคะ ชื่อว่าพันถ่อกันนะคะ เออ ก็เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะคะ ว่าเขามีแบบต้นมงต้นไม้เยอะมากนะคะ แล้วก็ช่วงซัมเมอร์เนี่ยเขาก็มีแบบผักไทยมาขายด้วยนะแบบต้นไม้ไทยอ่ะเป็นต้นพริกต้นอะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโซนแรกกันค่ะทุกคน กล้วยไม้นะคะเพื่อนๆ สวยงามมากนะคะเนี่ย สีฟ้า อันนี้ก็จะเป็นสีดอกสีม่วงนะคะ เขาก็แบบมีหลายสายพันธุ์ด้วยกัน มีให้เลือกแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆ คือแบบ ตอนนี้เป็นอะไรไม่รู้แบบอินกับต้นไม้อะ <laughs> บอกไม่ถูก นี่เขาก็จะมีสีเหลืองด้วยนะคะ นี่ มีการันตีด้วยนะ five week
Ja.
ต้นไม้ก็มีการันตีนะคะเพื่อนๆเนี่ย การันตีห้าอาทิตย์นะคะ คือถ้าถ้าตายก็น่าจะเอามาเปลี่ยนได้หรือว่าการันตีออกดอกภายในห้าอาทิตย์ อันนี้ก็ไม่มั่นใจนะคะ นี่ก็จะเป็นดอกสีขาวนะคะทุกคน ตรงนู้นก็จะเป็นสีม่วง คือแบบชอบมากร้านนี้เข้ามาแล้วก็ฟินนะคะ
Va? Veva.
อันนี้ก็จะเป็นมอนสเตล่านะคะเพื่อนๆ ที่ที่ยาย่าเขาถ่ายรูปด้วยนะคะ เข้ามาในนี้แบบเหมือนป่าดงดิบเลยนะคะเพื่อนๆ ดู อือหือ เพื่อนๆคะดูกระถางอันนี้ ดีไซน์แบบ เหมือนบาตรพระที่เมืองไทยเลย <laughs> ด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นกระถางตัวนี้ โอ้ รู้สึกว่าตัวนี้สวยนะคะ น้องเขาสวยอะ อยากได้ ตรงนี้เป็นสีฟ้านะคะ สวยงาม นี่คือราคาของเขานะคะ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้าคูเนอร์นะคะ แล้วก็อันเล็กลงมาก็จะเก้าสิบเก้า อืม กระถางตัวนี้ก็สวยนะคะ ดีไซน์ก็คล้ายๆบาตรพระแต่ว่า เขามีลวดลายนู่นนั่นนี่ก็แบบดูไม่เหมือนเท่าไหร่นะคะ เออ ตรงนี้มีแต่กระถางสวยๆทั้งนั้นเลยแบบ สีทอง เฮ้ย สีทองตัวนี้สวยค่ะคุณ ขึ้นกล้องดีมากเลยนะคะ ข้างๆกันก็จะเป็นสีเงิน เออ สีเงินก็สวย นี่สีทอง <laughs> สามีดิฉัน เนย ดู ดูสามีดิฉันค่ะ นี่กระถางก็มีแต่อันสวยๆทั้งนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ อยากได้ นี่ตรงนี้ก็สวยนะคะเพื่อนๆดู อันนี้ไม่แบบไม่ได้เป็นเซรามิกไม่ได้เป็นกระเบื้องนะ เป็นแบบสังกะสี นี่ เก๋ไก๋อะค่ะ อันนี้เป็นแบบสังกะสีหมดเลยนะคะทุกคน มีหลายแบบหลายขนาดหลายไซส์นะคะ ชอบอะ ตรงนู้นก็สวยนะคะ เป็นแบบ กระเบื้องดินเผา อาร์ตอาร์ตนะคะ นี่ นี่ตรงนี้ก็สวย มีแต่กระถางสวยๆทั้งนั้นเลย เลือกไม่ถูก อันนี้น่าจะเป็นที่เพาะถั่วงอกนะคะเพื่อนๆ น่าจะเอาไปเพาะถั่วงอกได้อะ ดูดิ เออ น่าสนอะ ราคานะคะ อยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าโครน อ่า ราคาก็แรงอยู่เหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ดูสิ น่าสนนะ แต่ราคาแรงไปหน่อยนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เป็นพวกแบบ เลมอนนะคะ มีส้มจีนด้วยนะคะทุกคน นี่ ส้มจีนอยู่ตรงนี้ ตอนช่วงหน้าแบบ summer เขาจะมีพริกแบบพริกชี้ฟ้าไทยพริกขี้หนูไทยขายด้วยนะ ตรงนู้นก็จะเป็นส้มจีนนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นเม็ดพันธุ์ต่างๆ เป็นแบบเม็ดผักเม็ดอะไรนะคะ เม็ดดอกไม้ต้นไม้นะคะ เมล็ดพันธุ์ เยอะแยะเหมือนกันนะคะ มีให้เลือกสรร นี่มีต้นขิงด้วยนะคะเพื่อนๆ นี่เขาก็จะมีรูปให้ดู อันนี้คือต้นขิงนะคะ Ingefära นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบเก้า โครนต่อต้นนะทุกคน ช่วงนี้หน้าหนาวก็ไม่กล้าแบบจะซื้อต้นไม้เพิ่มเพราะว่ากลัวมันตายนะคะ พอเดินออกมาอีกหน่อยนะคะ ก็จะเป็นแบบพวกอุปกรณ์ ดินปุ๋ย อุปกรณ์ที่ใช้แบบดูแลสวนปลูกผักนะคะ พวกปุ๋ยพวกอาหารเสริมต่างๆนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ พอออกมาข้างนอกแล้วก็จะรู้สึกหนาวๆ มีฟืนขายด้วยนะทุกคน สี่อันสองร้อยห้าสิบเก้านะคะ หนึ่งอันหกสิบเก้าโครนเนี่ย เอาไว้แบบสำหรับหน้าหนาวนะคะ บ้านใครที่แบบที่มีเตาผิง อันนี้ก็จะเป็นอาหารนกนะคะ นี่สำหรับนก ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับสวนสำหรับปลูกพงปลูกผักปลูกดอกไม้ทุกอย่างนะคะ อยู่ตรงนี้ เออ อันนี้ก็จะเป็นแบบต้นไม้สำหรับหน้าหนาวทั้งหมด สามารถแบบอยู่ด้านนอกได้นะคะ แฟนบอกว่าต้น ต้นเนี้ยอยู่ด้านนอกบ้านได้นะคะ ทนแบบอากาศติดลบนะคะ När alla får ute eller?
Mm, ute, ute blommor.
อืม ก็จะเป็นแบบดอกไม้ต้นไม้สำหรับที่เอาไว้ข้างนอกบ้านได้นะคะ นี่ก็จะเป็นเหมือน หัวกะหล่ำหัวผักกาด ดอกกะหล่ำสวยงามนะคะทุกคน yes นะนี่ก็คือแบบเอาไว้นอกบ้านได้นะคะ อันนี้จะเป็นฟักทองที่แบบเอาไว้ไปแต่งช่วงฮาโลวีนนะคะทุกคน นี่ อุ๊ยทำไมหน้าตาแปลกจัง อันนี้เป็นฟักทองนะคะเพื่อนๆ นี่ แบบว่าเอาไว้เอาไว้ไปตั้งหน้าบ้านโชว์ช่วงฮาโลวีน อุ๊ย อันนี้มีหลายสีเลย เขาพ่นสีหรือเปล่า สีฟ้า สีม่วง ตอนนี้นะคะก็ ออกมาจากร้านต้นไม้แล้วนะคะ ทุกคนก็ได้ปุ๋ย ซื้อปุ๋ยมานะคะ นี่อันนี้นะคะจะไปใส่ต้นไม้นะ เพราะว่าพอดี มีน้องที่แบบรู้จักกันเขาเป็นคนดูแลคนแก่แล้วเขาก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยผมไปบ้านคนแก่นะผมเห็นเขาใช้ปุ๋ยแบบนี้นะแล้วก็แบบ ต้นไม้โคตรสวยเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเออน่าสนนะคะก็ไปดูร้านต้นไม้นะคะก็มีของที่แบบ อยากได้เยอะแยะมากมายเลยแต่ก็ตัดสินใจซื้อปุ๋ยมาก่อนแล้วจะกลับไปดูพื้นที่ที่บ้านนะคะว่าพอที่จะซื้อต้นไม้มาเพิ่มได้ไหมหรือจะเปลี่ยนกระถางเปลี่ยนอะไรนะคะ ยังไงนะคะคลิปนี้สิริก็ต้องไปแล้วนะคะก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมทุกคนนะคะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะแล้วเจอกันคลิปต่อไปบ๊ายบายสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ